สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพาเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บๆ อีกแล้วนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดไก่สับนึ่งสมุนไพรนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮามาเริ่มกันเลยครับพี่น้อง เริ่มต้นด้วยนะครับเนาะ ตำพริกไทยนะครับพี่น้องนะครับ ตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับเนาะ ความเผ็ดมักส่ำใดใส่ส่ำนั้นนะครับพี่น้อง ในส่วนของพริกไทยนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีซื้อมาซองหนึ่ง ใส่ซองหนึ่งไปเลยนะครับเนาะ แล้วๆ นะครับ ก็สิตามไปด้วยพริกสดกับพริกแห้งนะครับ คือกันครับพี่น้อง ถ้ามักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับเนาะ มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยๆ แล้วแต่มักผู้ใดมันเด้อพี่น้องเด้อ ตำพริกละเอียดแล้วนะครับ เฮาก็สิเอาในส่วนของตะไคร้หั่นซอยครับพี่น้อง มาใส่ลงไปนะครับเนาะ แล้วก็ตำให้ละเอียดครับพี่น้อง ตำตะลุไปตะลุมา ตะลุไปตะลุมานะครับเนาะ ตะไคร้นั่นนะครับ มักใส่หลายใส่หลายครับพี่น้อง มักใส่น้อยใส่น้อยนะครับเนาะ แล้วแต่สะดวกนะครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ทั้งเบิดประมาณห้าต้นนะครับพี่น้องนะครับ ตำตะไคร้ละเอียดแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาข่าซอยนะครับเนาะ มาตำใส่กันครับพี่น้อง ข่านี่ผู้ใดสิใส่ก็ได้หรือบ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีใส่ทั้งข่าทั้งตะไคร้นะครับเนาะ ตำให้ละเอียดให้เข้ากันดีๆ นะครับพี่น้อง สมุนไพรต่างๆ เฮานะครับ มีแต่ตัวยาทั้งนั้นเลยนะพี่น้อง สมุนไพรนี่นะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วก็เอาใบมะกรูดใส่ลงไปครับพี่น้อง ตำใบมะกรูดให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับเนาะ ให้มันเข้ากันดีๆ เวลาเอาไปหมักใส่ไก่มันจะสิหอมๆ นะครับเนาะ พี่น้องนะครับ ตำตะลุไปตะลุมาก็เริ่มสิละเอียดแล้วเด้เนาะครับพี่น้องเนาะ ในส่วนของใบมะกรูดก็ได้นะครับ ตำใบมะกรูดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็สิละเอียดไปนำนะครับ ละเอียดดีแล้วก็สิเอาในส่วนของกระเทียมครับพี่น้องใส่ลงไปนะครับ กระเทียมนี่พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ประมาณอยู่ 15 กีบเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากใส่ส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นนะครับ ตามปริมาณไก่พร้อม หรือผู้ใดมักกินสมุนไพรหลายๆ ก็ใส่คือจั่งพ่อบ้านหุ่นหมีนี่นะครับเนาะ ไก่ตัวบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ามักกินสมุนไพรหอมๆ ครับพี่น้องครับ ก็เลยใส่หลายแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ตำกระเทียมละเอียดแล้วก็ตามไปด้วยหัวหอมแดงครับพี่น้อง สุดท้ายหมู่เนาะครับเนาะ ตำตะลุไปตะลุมาก็เริ่มละเอียดดีแล้วนะครับ แต่ว่ากระเด็นดีครับ กันฮ้ายครับพี่น้อง หัวหอมแดงนี่นะครับเนาะ ขนาดผ่าเคิ่งแล้วเด้พี่น้อง มันยังกระเด็นดีนะครับเนาะ ตำนี่ก็ใส่แว่นนะพี่น้อง หรือว่าหาหยังกันหน่วยกระตาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่นเนี่ยกระเด็นใส่กระตาเนาะพี่น้องเนาะ เอาทุกสิ่งทุกอย่างละเอียดแล้วพี่น้อง สมุนไพรเฮานะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาปรุงนะครับ อันนี้ปรุงใส่ในเครื่องจั่งซี้เลยนะครับเนาะ ก็สิเริ่มต้นด้วยน้ำปลาแดกปรุงต้มตราแม่บุญล้ำ ปรุงอิหยังก็แซ่บครับพี่น้องครับ ใส่ไปแล้วนะครับเนาะ แล้วก็สิตามไปด้วยเกลือนะครับพี่น้อง นึ่งไก่ต้องมีเกลือครับมื้อนี้ เพราะกินเกลือมาหลายเมนูแล้วนะพี่น้อง แต่เมนูนี้ใส่เล็กน้อยนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาครับพี่น้อง แล้วก็ผงนัวนะครับเนาะ ใส่ผงนัวลงไปช้อนครึ่งครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับพี่น้อง นิดหน่อยนะครับ บ่ต้องใส่หลายครับซีอิ๊วขาวนะครับเนาะ แล้วๆ นะครับ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็จะเอา ใบกะเพราครับมาตำใส่ครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เด้อ ในส่วนของใบกะเพราแล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะ แต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีใส่ใบกะเพราแหน่จักหน่อยนะครับ เฮ็ดคือจั่งไก่ใต้น้ำแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา ตำตุลไปตุลมาก็เริ่มเข้ากันดีแน่แล้วนะครับพี่น้อง บัดนี้นะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาไปหมักใส่ไก่ครับพี่น้อง บัดนี้นะครับเนาะ เบิ่งหน้าตาเครื่องแกงเฮาพี่น้องที่ปรุงแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ บางคนนะครับเพิ่นก็สิบ่ปรุงจั่งซี้เนาะพี่น้อง ตำเครื่องแกงแล้วแล้วเพิ่นก็ตักเครื่องแกงใส่ไก่แล้วเพิ่นก็จะไปหมักใส่ไก่ครับพี่น้อง เพิ่นก็สิไปใส่น้ำปลา ปลาแดก ผงชูรสตอนหมักไก่จั่งซี้นะครับเนาะ แต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีใส่ไปในส่วนของสมุนไพรต่างๆเลยนะครับเนาะ เอาบัดนี้เอาไก่ลงใส่หม้อไปแล้วนะครับ เฮาก็นี่เลยครับ ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใส่ถุงมือแล้วนะครับ มื้อนี้เนาะพี่น้องนะครับ มันจั่งสิโคเลโคเลเข้ากันดีครับ บีบๆ คั้นๆนะพี่น้องเนาะ ให้มันเข้ากันกับเนื้อไก่ดีๆนะครับ เบิ่งสีไก่พี่น้อง ตาแซ่บคักขนาดเลยไก่บ้านเฮามื้อนี้นะครับเนาะ สับเรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ คลิปก่อนนี่เฮ็ดเป็นโตเนาะพี่น้องเนาะ แต่คลิปนี้สับเป็นตอนครับพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บคักขนาดเนาะ ขนาดยังบ่ทันนึ่งเลยพี่น้องนี่เนาะ ใส่สมุนไพรหนาๆ ยั่วๆเลยเนาะพี่น้องนะครับ เริ่มเข้ากันดีแน่แล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็จะเอาใบกะเพราสดอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ที่บ่ได้ตำนะครับ มาใส่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใบมะกรูดมาโรยอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นะครับ ใบมะกรูดนี่บางคนเพิ่นนะครับ ก็คือบีบคั้นเข้ากันดีแล้ว แล้วเพิ่นก็สิเอาไปใส่ตอนอยู่เทิงใน เอาไปใส่ซึ้งเลยนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีเอามาคั้นใส่กันอีกรอบหนึ่ง เบิ่งหน้าตานะครับ ที่หมักไว้แล้วประมาณจัก 15 นาทีเนี่ยแหละพี่น้องนะครับ คั้นเข้ากันดีแล้วก็เอาไปใส่ซึ้งเลยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าซึ้งนั้นพ่อบ้านหุ่นหมีต้มน้ำเดือดๆไว้แล้วนะครับ ไปควันไอหวนๆเลยพี่น้องเนาะ เอาใส่ลงไปนะครับเนาะ ปิดไว้นะครับพี่น้อง นึ่งไว้ประมาณจัก 30 นาทีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันจั่งสิเปื่อยนะครับ หรือถ้านึ่งผ่านไป 30 นาทีแล้วมาเปิดเบิ่งมันยังบ่เปื่อยนะครับ เฮาก็ปิดฝาไว้อีกสักประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านไปประมาณจัก 45 นาทีแล้วครับพี่น้อง เกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับเนาะ สุกเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บคักขนาดเลยนะครับเนาะ นึ่งไก่สับใส่สมุนไพรครับพี่น้อง หรือไก่สับนึ่งสมุนไพรนะครับเนาะพี่น้องนะครับ จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้นะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิมาเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชม หรือสิพาไปเที่ยวทางใดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ